ขอแพ่เมตาลวงสัตว์ทั้งปวงมีนานาสัตว์ปีกบินบนฟ้าสัตว์ปูปลาแม่น้ำเย็นสัพเพ จงยู่เย็นสัทธาพรสัพเพเทวดาผัวผู้ข้าขอวิงวอนรุกขาป่าดงดอนทั่วสิ่งคอนสุขทุกวันสัพเพภูคลา มนุษย์สามารวมกันผิดใจโทษมหันอภัยกันมีเมตตาเจ้าแม่ทรณีทุกพื้นที่พระสุธาสัพเพปุริสาอิทธิยามีทั่วไป เจ้ากรรมหรือนายเวรขอให้เป็นผู้มีใช้สัตว์น้อยหรือสัตว์ใหญ่อย่ามีภัยมาราวินสัพเพผีปีศาจผีพวกขาดอาหารกินพวกนี้น้ำตาริน ไม่ได้กินทรมานคือเปล็ดพวกกดข้าวของพระเจ้าพิมพีสารพ่อแม่ไม่ได้ทา ตามสถานในวัดว่าโชคดีพระมาไหลพ่อแม่ให้ทำบุญไปทำบุญส่งไปให้จึงได้กินอิ่มสมใจทำบุญต้องเร็วไวถ้าช้าไปเสียใจเออ ทำบุญต้องเร็วไว้ถ้าช้าไปเสียใจเออ